อร่อย
ป้าอิ่มจัง บอกแล้วว่าจะกินกระเทียม
กุ้ง
คุณครับ
เยอะ ฮ่า
คุณคุณน่ารักจัง ผมขอเบอร์ได้ไหมครับ
ศูนย์แปดเก้า เก้าเก้าศูนย์ <coughs> ทางนี้พร้อมรับค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งหก
อร่อยมาก
ในเวลาที่ลมหายใจต้องหอมสดชื่น สดชื่นถึงใจ ศูนย์แปดเก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ใหม่ Eclipse Mint
เดี๋ยวจะกินมาม่า สไปซี่ ให้ดูให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ
เราคัดสรรเสาวรสคุณภาพจากดอยคำเต็มคำกับเนื้อเสาวรสแท้
มา
ใหม่ Wall's Asian Delight เสาวรสอร่อยสดชื่นทุกคำ ใหม่ Asian Delight เสาวรสอร่อยเต็มรสผลไม้แท้ อากาศร้อนแบบนี้หิวน้ำไหม
แซ่บ
เนสเล่เพียวไลฟ์ทุกหยดสดชื่น
เวอร์